จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวพาณิชย์พิศาล และชมรมโฮปจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่คนชรามูลนิธิวัยวัฒนานิวาส วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครอบครัวคหบดี พาณิชย์พิศาล นำโดยนายอัครนันท์ นางธัญธร พาณิชย์พิศาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเกศริน พาณิชย์พิศาล ผู้ให้การสนับสนุน และนางสาวปิยนุช พาณิชย์พิศาล ประธานชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธา พร้อมคณะกรรมการและสมาชิกชมรม จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่คนชราและผู้ป่วยติดเตียง ณ มูลนิธิวัยชราและผู้ป่วยติดเตียง ณ มูลนิธิวัฒนานิวาสในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนอกจากจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน แล้วยังมีการแจกขนมปังปิ๊บและมอบเงินให้ผู้สูงอายุอีกด้วย โดยมีครอบครัววรัญวงศ์เจริญ นายธนิพงศ์วรัญวงศ์เจริญ นางทิพย์ประภาวรัญวงศ์เจริญ นายไพฑูรย์เรืองวานิช รองประธานมูลนิธิร่วมกุศล สมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย นางสาวปิยนุช พาณิชย์พิศาล ประธานชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธา ได้กล่าวว่า วันนี้ชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธา ได้มาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับผู้สูงอายุ มูลนิธิวัฒนานิวาส และยังมอบเงินอั่งเปาพร้อมขนมปี๊บให้กับผู้สูงอายุ ทางชมรมได้มาเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุเป็นครั้งที่ 2 แล้ว และจะมาอีกเรื่อยๆ เพื่อที่จะมาให้กำลังใจผู้สูงอายุ อยากให้ผู้สูงอายุที่มูลนิธิรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เดียวดาย ผลตอบรับครั้งนี้คือผู้สูงอายุทุกคนมีความสุขมากๆ
ก็วันนี้นะคะชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธานะคะ ก็มา เอามาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับผู้สูงอายุที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสค่ะ
เราจัดเลี้ยงอะไรบ้างคะวันนี้
ก็มีโต๊ะจีนมีหลายอย่างเลยมี ปลานึ่งมะนาว ผัดหมี่ กระเพาะปลาหลายๆอย่างที่อร่อยอร่อยค่ะ
นอกจากจัดเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วเราได้มอบอะไรให้กับ
มอบปัจจัยนะคะมอบเงินนะคะมอบมาปัจจัยแล้วก็มอบขนมปี๊บนะคะ ขนมอร่อยอร่อยให้กับผู้สูงอายุทั้งหลายค่ะ
เรามาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ
มา2 ครั้งแล้วค่ะปีนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเรื่อยๆค่ะ เราอยากสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจผู้สูงอายุที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ที่เรามาจัดเลี้ยงคนชราที่เนี่ยครับ เพื่อ
ก็คืออยากให้เขารู้สึกว่าพวกเราเขาไม่ได้เดียวดายเรายังมีเพื่อนยังมีทุกคนที่เข้ามาหาและคิดถึงเขาค่ะ
แล้วผลตอบรับที่ได้จากผู้สูงอายุที่นี่คือ
ก็มีความสุขมากนะคะ เต้นเต้นเต้น enjoy อาหารนะคะแล้วก็มีความสุขกันมากๆเลยค่ะ
เดี่ยวสราวุธคงศิลป์ข่าวภาพจังหวัดสมุทรปราการ PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาทสำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098 389 4577 หรือ 099 349 6888 ID Line ต้น 0648370198